ฮัลโหล
ถ่ายไหมเราถ่ายให้
ไก่ไหม ผิด
เออเดี๋ยวว่างไปดิ
คนสวยจะขอให้ถ่ายคืนหน่อยสิ
ป้อนได้ไหม ได้เนาะ น้องบอกว่าก่อนจะสัมภาษณ์เสร็จ
ยัง
อะไรนะ
โจ๊ก
มี น้ำมันหอยอะไร
ครับ
นี่รู้ไหมใครชื่ออะไรบ้างเนี่ย
ไม่รู้
คนนี้ชื่ออะไร
เราไม่ได้แกะเลย
คนนี้ชื่อเต้
ชื่อพี่เต้ อ๋อกูแกะนี่หว่า
คนนี้ชื่อปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก คนนี้ชื่อ พี่เบียร์ พี่เบียร์มาจากใต้
ถ่ายด้วยเหรอ
อันนี้พี่แนนคนสวยของโอ๊ตคนสวยคนสวย คนนี้พี่ชื่อพี่เชอแตม
เจอแต่
หาจุดไม่ค่อยอยู่
ผี
อันนี้พี่บิงโก แล้วก็มี อ๋อมีพี่คนหนึ่งชื่อโป๊ยเซียน โป๊ยเซียนอยู่ข้างใน
เดี๋ยวเขาใส่ข้าว
วันนี้ทำอะไรอ่ะ
เป็นข้าวผัด ข้าวผัด
ถ่ายเป็นเชฟอีกเลยว่ะเอาลง
นี่ถ่ายวิดีโอเหรอ
เชฟหมี
จริงปะเนี่ย อ้าวน้องถ่ายวิดีโอ
เอาโทษโทษถ่ายเป็นวิดีโอ อายน่ะ
เพราะเห็นน้องขยับไปขยับมา
บาย